วิธีที่เราจะไป net zero ได้เนี่ยเราต้องมี climate technology climate technology ทำอะไรครับ มันจะเป็น breakthrough ทางเทคโนโลยีที่เปลี่ยนกระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำโดยที่ไม่ปล่อย ก๊าซเรือนกระจกเลย นะครับ แล้ววันที่ green premium มันหายคือวันที่วงการมันพลิกเลยครับ จะเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เป็นผลิตภัณฑ์สีเขียวทั้งหมด การบริการสีเขียวทั้งหมด ยกตัวอย่างอย่างรถไฟฟ้าที่ภายในปี 2025 จะพลิกเลยครับ ทุกรถสันดาปก็จะไม่ทำลายโลกก็จะไม่อยู่แล้ว ก็จะเป็นรถไฟฟ้าที่ power โดยแสงอาทิตย์จากทุกบ้านที่ผลิตไฟฟ้าเองได้แล้วในทุกบ้านนะครับ หรือวงการ artificial meat lab grown meat ที่ในอนาคตเนี่ยประชากรตอนนี้มี 8,000 ล้านคน แล้วมันจะประชากรโลกจะโตขึ้นเนี่ย 1,000 ล้านทุก 10 ปี แปลว่าภายในปี 2033เนี่ยจะมี 9,000 ล้านคน 2043เนี่ยจะมี 10,000 ล้านคน และส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดในประเทศแอฟริกากับอินเดีย ซึ่งตอนนี้อินเดียนะก็เป็นประเทศที่มีประชากรแซงหน้าจีนไปแล้ว เยอะที่สุดในโลกไปแล้ว ซึ่งคนพวกนี้ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย 1,000 ล้านคนทุกๆ 10 ปีเนี่ยเกิดขึ้นในประเทศที่กำลังพัฒนา ไม่ได้มีเงินเยอะ ก็ต้องมีปากที่จะต้องป้อนอาหารมากขึ้นเรื่อยๆ และการที่โลกของเราร้อน1 degree 2 degree จริงๆ มันฟังดูน้อย แต่จริงๆ มันเยอะมากในระดับ global scale แล้วมันเยอะไม่เท่ากันในทุก area กันด้วย มันจะมี correlation นะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าโลกที่ร้อนขึ้นทำให้ที่ดินเนี่ยมันแห้งลง แห้งลงแปลว่าต่อตารางเมตรที่มันจะมีจำนวนจำกัดเนี่ยปลูกอาหารได้ออกมาประสิทธิภาพเนี่ยมันน้อยลง ผลผลิตมันน้อยลง แล้วสิ่งที่มันจำกัดในโลกใบนี้จริงๆ คือที่ดิน และที่ดินมันแห้งลงไปเรื่อยๆ แล้วปากที่จะต้องป้อนอาหารมันเยอะขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ที่ดินที่แห้งลงผลิตอาหารต่อ 1 ตารางเมตรเนี่ยได้น้อยลงเรื่อยๆเนี่ย ผลก็คือคนส่วนใหญ่จะไม่มีอาหารทาน เราก็ต้องมี breakthrough ทางเทคโนโลยีที่เรียกว่า climate tech นะครับ โดยการปลูกเนื้อได้เพื่อที่จะมาป้อนปากที่เพิ่มขึ้น 1,000 ล้านปากทุก 10 ปี ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงจุด breakthrough เพราะว่า green premium ยังสูงอยู่แปลว่าอะไร แปลว่า artificial meat หรือ lab grown meat เนื้อที่ปลูกได้ยังแพงกว่าเนื้อจริงอยู่ มันยังไม่ green premium มันยังไม่หายไป นะครับ หรือเนื้อที่ปลูกได้ก็ยังไม่อร่อยเท่าเนื้อจริง แต่วันหนึ่งที่เนื้อที่ปลูกได้เนี่ยถูกกว่าเนื้อจริง แล้วก็อร่อยกว่าเนื้อจริงเมื่อไหร่วันนั้นคือวันที่ green premium มันหายไปแล้ว industry จะพลิกเลยครับ กลายเป็นคนส่วนใหญ่จะบริโภคเนื้อที่ปลูกได้ นะครับ อย่างที่3ซีเมนต์อย่างเงี้ยครับปูนซีเมนต์เนี่ยครับเป็นสิ่งที่ทำลายโลก แต่ green cement ที่เราคิดค้นได้เนี่ยแพงกว่าซีเมนต์ปกติเท่าตัว แล้วอินเดียเนี่ยเป็นประเทศที่มีประชากรเยอะที่สุดในโลกไปแล้ว เขาก็ต้องสร้างบ้านถูกไหมครับเพราะเขามีคน แล้วมันไม่มีทางเลยให้บอกอินเดียบอกคุณบริโภคน้อยลงหน่อย คุณสร้างบ้านน้อยลงหน่อย ไม่มีทางเลยที่จะเกิดขึ้น การลดการบริโภคไม่ใช่คำตอบ การที่เราจะไป net zero ได้จริงๆเนี่ย ไม่อย่างนั้นอินเดียเขาจะบอกว่า อ้าว อเมริกาคุณตอนที่คุณกำลังเติบโตเนี่ยคุณกินเต็มที่คุณบริโภคเต็มที่คุณสร้างบ้านเต็มที่ ตอนนั้นโลกยังไม่เป็นไรพอฉันกำลังจะโตบ้างเนี่ยบอกว่าห้ามบริโภค ห้ามสร้างบ้านเพราะโลกไม่โอเคแล้ว เพราะว่าคุณทำบาปมาก่อน ห้ามฉันทำบาปตอนนี้ เป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ บอกให้อินเดียบริโภคน้อยลงเนี่ยเป็นไปไม่ได้ วิธีที่เราจะ net zero ได้จริงๆเนี่ยคือต้องให้ green cement หรือซีเมนต์ปูนซีเมนต์สีเขียวเนี่ยถูกกว่าซีเมนต์ปกติ แล้วอินเดียเนี่ยก็จะบอกโอ้ฉันสร้างบ้านด้วยซีเมนต์สีเขียวก็ได้ อันนี้มันจะ net zero ได้อย่างแท้จริง ตอนนี้ green premium ของวงการซีเมนต์ก็ยังสูงอยู่ แต่วันที่ green premium มันหายไปคือวันที่ green cement ถูกกว่าซีเมนต์จริง และมีคุณภาพดีกว่าซีเมนต์จริง วันนั้น industry จะพลิกเลย เสื้อผ้าที่เราใส่เงินที่ยังเป็นกระดาษ เงินที่ยังเป็นพลาสติกในบางประเทศที่ต้องเอาพลาสติกมาทำเป็นเงิน ตัดต้นไม้มาทำเป็นกระดาษ เป็นเงินทำลายโลก พวกนี้ครับวันที่ green premium มันหายไปเนี่ยหรือวันที่มันมี breakthrough ทางเทคโนโลยีที่ทำให้ green premium มันหายไปเนี่ย industry ทุกวงการจะพลิกหมดเลย ซึ่งอันนี้คือการ แก้ไขปัญหา net zero ที่แท้จริง คือไม่ใช่การที่บริโภคน้อยลง แต่เป็นการเปลี่ยนขบวนการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำโดยที่ไม่ทำบาปเลย ก็คือโดยที่ไม่ปล่อย คาร์บอนในกระบวนการผลิตเลยตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ